พระสกุลาเถรีเกิดในตระกูลพราหมณ์ผู้มีฐานะขั้นมหาเศรษฐีแห่งกรุงสาวัตถี เมื่อเติบโตได้แต่งงานมีบุตรธิดา ต่อมานางมีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระขีณาสพรูปหนึ่ง จึงบังเกิดดวงตาเห็นธรรมบรรลุพระโสดาบัน จึงสละบ้านเรือน สละบุตรธิดาออกบวช แต่เนื่องจากอายุยังไม่ครบบวชจึงเป็นได้เพียงนางสิกขามานา หรือสามเณรี และปฏิบัติธรรมจนบรรลุอนาคามี ครั้นเมื่ออายุครบก็ได้บวชเป็นภิกษุณี เจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่นานนักก็บรรลุพระอรหันต์ เมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วท่านเป็นผู้ชำนาญในฤทธิ์ทั้งหลาย มีทิพจักขุญาณ ทิพโสตญาณ และบุพเพนิวาสานุสติญาณ ทั้งนี้ก็เพราะอานิสงส์จากอดีตชาติที่ท่านได้บวชเป็นปริพาชก ได้จุดประทีปโคมไฟ ถวายบูชาพระเจดีย์ของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความเลื่อมใส จึงส่งผลให้ท่านมีความชำนาญในทิพจักขุญาณ ด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่านพระสกุลาเถรี เป็นเอตทัคคะเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้มีทิพยจักษุ